อ่าสวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์นะ หรือว่าเป็นการกดไลค์นะครับคลิปวิดีโอของเรานั่นเองนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับทุกคนอ่าถ้าใครน่าสนใจที่เพิ่มยอดไลค์ก็ทำตามผมได้เลย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google อ่าแล้วก็เขียนไปเลยนะครับว่า เอ ที เอ็ม Dollar แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ Enter ไปนะครับ เว็บไซต์ก็จะชื่อว่า เอ ที เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม นะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลย อ่าพอชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านขึ้นมานะครับ ก็ถ้าใครมีเนาะก็ทำการลงชื่อก็ใช้เลย หรือว่าจะลงชื่อก็ใช้งานด้วย Google ก็ได้นะครับอ่าสำหรับคนไม่มีนะอ่าแต่ถ้าใครนะครับอยากสมัครเป็นชื่อผู้ใช้นะครับ สามารถกดสมัครใช้งานตรงนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ อีเมลมั่วได้เลย ชื่อผู้ใช้มั่วได้นะครับ แต่ก็ต้องทำการจดเอาไว้กันด้วยเนาะอ่าการเราลืมนั่นเองนะครับ ก็ทำการจดเอาไว้กันเลยอ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครใช้งานอ่าผมจะมาลงชื่อก็ใช้กันให้ดูนะครับ อ่าแล้วเมื่อเราล็อกอินมานะครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่ก็จะเป็นหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ TikTok ไอ จี YouTube นะครับอ่า ไลน์ Shopee Telegram Twitter นะครับ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เลือกใช้บริการเลยนะครับ ตรงหมวดหมู่ตัวนี้นะครับจะเป็นเพิ่มต่างๆ ให้ทุกคนอ่านกันได้เลยเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับไลค์โพสต์อิโมจิติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวติดตามถูกใจแฟนเพจนะครับแชร์โพสต์คอมเมนต์อ่าคนดู live stream นะครับหรือว่าจะเป็นรีวิวนะครับ ก็ในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับเขาจะมีคล้ายคลึงกันเนาะก็ คล้ายๆกันนั่นแหละครับ ให้ทุกคนทำการอ่านเลยนะครับอ่าผมก็จะมาตรงหัวข้อนะครับเป็น TikTok นะอ่าแล้วหาคำว่าเป็นเพิ่มถูกใจคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการอ่าบริการทุกคนเลือกเลยนะ จะมี rate ราคาที่ต่างกันนะครับ แล้วก็มีการรับประกันกับไม่รับประกันนะครับ ให้ทุกคนทำการอ่านกันดีๆด้วยนะครับ เลือกกันดีๆเลยอ่าผมก็จะเอาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเจอคำอธิบายนะครับ ตรงนี้กับคำว่าโน้ตนะ ให้ทุกคนทำการอ่านกันก่อนนะอ่าถ้าเราใส่ลิงก์ผิดไปนะครับ เขาจะไม่คืนเงินทุกกรณีนั่นเองนะครับ หรือว่าอ่าเราทำอะไรผิดไปเนาะสั่งซื้อลิงก์ซ้ำกันหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็ระวังกันไว้กันด้วยนะครับ จะเขียนเตือนอยู่อ่าแล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์คลิปวิดีโอที่เราจะทำการปั๊มเนาะอ่าผมจะกดวิดีโอนี้นะครับ ยอดไลค์เดิมนะครับ มีอยู่ยี่สิบเจ็ดนะครับให้ทุกคนจำไว้อ่าทำการก๊อปได้เลยนะครับ แล้วไปวาง อ่าแล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนนะครับ ยอดไลค์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ ผมก็จะ กรอกไปนะครับว่าสิบนะครับ เพราะขั้นต่ำเขาอยู่ที่สิบเนาะ อ่าพอค่าใช้จ่ายขึ้นมาทุกคนนะครับ กดส่งไปได้เลย อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ทุกคนนะครับทำการรออ่ายอดเพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเองนะครับง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับเนาะเพียงเท่านี้เองอ่าแล้วก็ในเวลาที่ทำการรอนะครับเดี๋ยวยอดไลค์เดิมนะครับ ก็จะทำการขึ้นเองนะครับเนาะเดี๋ยวผม refresh ก่อนนะครับหนึ่งทีอ่า แล้วก็นี่นะครับ ก็จะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับ เมื่อเราสั่งซื้อไปแล้วเนาะ อ่ารหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลยนะครับ เพียงแค่ก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ไป อ่าค่าใช้จ่ายนะครับ บริการสถานะของระบบนะครับ ก็จะขึ้นบอกหมดเลยนะครับ อ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะจะเป็นการเติมเงินนะครับ
อ่าการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ สี่ ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะ แต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับ ก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะ จนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมา ให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน อ่าแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับ ไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับ ก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเป็น สามสิบแปด เลยอ่าสามสิบแปด ไลค์แล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ก็รอไม่นานนะครับ ใช้เวลาแค่อ่าแนะนำเว็บไซต์เองนะครับ ประมาณ สองถึงสาม นาทีเนาะก็ได้แล้วนะครับ ยอดไลค์ตัวนี้ ถ้าใครนะครับสนใจที่เพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามหรือเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยอ่าส่วนลิงก์ใช้งานเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ให้ทุกคนกดคลิกเข้ามาได้เลยนะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ